ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันใน ช่วงที่มีชื่อว่า ไอ้กัสมันคนหลายใจนะครับ ตอนนี้อยู่กันใน Data Pack นะครับ คนเจ้าชู้มันจะหลายใจอยู่แล้ว แต่ผมก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาให้เอามาอยู่ในนี้ได้ไง มาอยู่ในหมวดหมู่นี้ได้ไง quest แรกเลยครับก็คือ เหมือนจะต้องทุบบล็อกด้วย pickaxe ไม้10 อัน ไป ลุย แล้วก็จะ craft เป็น crafting table กันเลย แล้วเราก็ craft stick แล้วเราก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ตอนนี้เราได้เป็น pickaxe มาแล้ว ปุ่ม นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหลอดข้างบนมันจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค เราก็จะลุยต่อเรื่อยๆจนกว่าจะถึง10อันกันเลยแล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดพูดรัวเกินไปพูดรัวเกินไปไหมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคือพยายามจะพูดรัวไงแต่พูดรัวไม่ได้ เฮ้ย Fortnite pickaxe นะครับ แล้วก็ หมวกเหรอ มันคืออะไรอ่ะ อีมัน อะไรวะ มันคือ emergency button มันคือปุ่ม เฮ้ย Among Us เฮ้ย Among Us เฮ้ย ผมต้องฆ่ามันใช่ไหมโอเค ตอนนี้ได้เป็นหัวใจของ Among Us แล้วก็ดาบของ Among Us มาแล้วเอ้ย มันไม่ใช่ มันคือมีดนี่ครับ มันคือ ซุด knife ซุด knife โอเค ตอนนี้เราก็ได้เป็นมีดมาแล้ว quest ต่อไปคืออะไรวะ มันคืออะไร Summon Professor Oak โอเค เออ Collect 16 Oak Rock for Professor Right Click แป๊บนึงนะ โอเค อ๋อนี่ไม่ใช่ไม้โอ๊กอันนี้ไม่ใช่ไม้โอ๊กกูรีบ ไม่น่าเลย ไม่น่ามาพักแถวนี้เลย <laughs> แถวนี้มีแต่ไม้ขาวไป เดี๋ยวเราก็ไปลุยที่อื่นกันเถอะ ไม่ได้ลุยที่อื่นนะครับ ไปหาไม้ที่อื่นกัน กูน่าจะมาช้าเกิน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ oak log มา อันนี้ใช่ oak log ไหมเออ อันนี้คือ oak log นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ8อัน โอเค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  โอเค ตอนนี้ครบ16อันแล้วอยู่ไหนนะ หาไม่เจอ โอ้ อ๋อ อยู่ตรงนั้น นี่ไง ดีนะมี OptiFine นี่ครับ แต่ไม่ได้ใส่ shader มา ขี้เกียจ โอ้อ๋อ มืดเอิร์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 ด ครบ ได้เป็นหมวกของมาริโอมา right click เฮ้ย คือ อ๋อต้องกระโดดแบบมาริโอเหรอ parkour เหรอ จะรอดไหมเนี่ย บุ้มอุ้ย อือ แล้วก็ ฟุบโอ้ยตกอีกแล้วอ่ะ ตกอีกแล้วว่าอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย
2,000 years later.
ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมก็แบบนี้เลย คนที่ได้เรื่องปลากลัวอย่างผมไม่มีทางจะมาโง่หรอกครับ มาริโอเฮิร์ตตอนนี้เฮ้ยเฮิร์ตที่อะไร heart ตอนนี้ก็ได้เป็นหัวใจของมาริโอมาแล้ว ต่อไป หัวใจต่อไปนี้นะครับก็จะสามารถเอาที่โต๊ะคราฟได้นะโอเค อันนี้สามารถขุดอันนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้สิ โอเคนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เจอกันเหล็กกันนะโอเค มืดตึ๊บ ทีนี้ต้องบอกตรงนี้ว่ามืดมาก เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแบบทางลัดก็คือ โอเคแล้วก็ โอเค เอ้าไอ้เหี้ยวางผิดบล็อก โอเคนะครับตอนนี้เราก็ราคาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเตาอบ เตาอบ นี่ ไม่แล้วก็ใช้ไม้ เดี๋ยวรอสักแป๊บรอสักแป๊บไม่รู้หัวใจดีจะใช้อะไรได้อะเนี่ย ครับกันเลย โจ๊ะนี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง แค่นี้ชีวิตเราก็จะดีขึ้นหลังจากนั้นเราก็จะครับเป็นหัวใจมาเลยหัวใจ ต้องใช้เป็นใบไม้ของต้นโอ๊กซะด้วยไปลุย หาก่อน เพิ่งมาอ่านมันระบุเจาะจงเลยนะครับมันไม่ใช่แบบ ใบไหนก็ใบไหนก็ได้อ่ะคือ โอ๊กเท่านั้นใช่เป็นอะไรที่เลือกบ้างฉบับ ผมจะได้ว่าทางนี้นะ ลองดาบมองอาร์ตสักหน่อยไหม ปุ๊บนี่ โอเค นี่เจอแล้วใบโอ๊ก ครบกับ สิ่งที่ชิบหายในตอนนี้ก็คือการหลงทางนะครับโอเค เอาใหม่แม่งเลย ยิ่งขุดกันง่ายๆอยู่ กล่องคราฟมา กล่องคราฟพร้อมของพร้อม หัวใจ อุ้ยเรียก NPC ได้ด้วย ฮิต10 villager ต่อย villager 10 ครั้ง อ๋อ10 ตัว ไม่ใช่10 ครั้ง10 ตัว บ๊อบ นาธานโดน บ๊อบ นอร์แมน เจ็ค อยู่ไหนล่ะ อันโตนิโอ สกาอุ้ยเนี่ย คนที่ฆ่ามูฟาซ่าพ่อของซิมบ้านี่ว่าอุ้ยอยู่บนต้นไม้ซะด้วย พ็อกอยู่บนต้นไม้เหรอ เหลืออีกหนึ่งตี อยู่ไหนเนี่ย เจ๊กตัวเดิม อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ ไม่รู้กูไฟฟ้าแสงกูมั่วนะ ใช่ดีเปล่า สกาก็ตัวเดิม โอเคนะครับในที่สุดตอนนี้ผมก็เจอไปทางด้านของหมู่บ้าน ABC นะเพราะว่าไอ้พวกนั้นผมหาไม่เจอไงผมเลยไปบุกหมู่บ้าน ABC ไปตีเองแรกเลย ไม่รู้ว่ามันจะได้ปะนะวิลเลเจอร์นะมันคือวิลเลเจอร์เหมือนกันแหละ ได้แล้ว หลังจากนั้นได้เป็นมันนี่ summon อะไรวะ summon แพ็กแมน อุ้ยอะไรอ่ะเอ้า ให้กูเล่นแพ็กแมนซะงั้น เขาวงกตเหรอ ว้ายมึนหัวเอ้ามาทางออกซะงั้นไปเพื่อน บางทีไปเราตรงโอ้ย เขาวงกตมึนงงไปหมด ตรงนี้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  แพ็กแมน heart นี่ได้เป็นหัวใจแพ็กแมนมาแล้ว Roblox อ่ะ อุ้ยตายห่า โอ้ผมได้ไปเข้าท่ามันก็ถึงกับเดือดแล้วอ่ะ ไอ NPC บอร์ดนั้นมันตายไปแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ เพชร อย่างนั้นผมจะถ่ายโทษโดยการ แป๊บ ผมมีสิ่งที่เรียกว่า Heart of Herobrine อยู่เดี๋ยวผมจะเสก Herobrine มาสู้กับผมแล้วกันนะเป็นการถ่ายโทษ จากการที่ ทำ NPC หายไงโอเค ไม่ใช่แบบนั้น ก่อนอื่นหากล่องคราฟแต่เรื่องจริงคราฟเองก็ได้แหละ กล่องคราฟนี่กูเปลี่ยนใหม่หลายรอบไปนะ ต้องขออภัยที่ มันไม่เป็นไรหรอก อย่ามาด่ากันเลยเพื่อน ถือว่ากูขอร้อง ครับเป็นชุดเกราะนะชุดเกราะแล้วก็ สิ่งที่เรียกว่า กางเกง แล้วก็สิ่งที่เรียกว่า ไม่มี มีแต่บาซูก้าจะเอาไหมล่ะ ครับเป็นนี่แล้วกันดาบ ใส่ชุดเข้าไป วางตาเชิญ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ย เฮ้ยเตียงพังแล้วนะเตียงพังแล้ว เฮ้ยฮีโร่วายไปไหนแล้วเฮ้ย โอ้ยฮีโร่วายโดนกำลังเสริม กำลังเสริม เฮ้ย กำลังเสริม โดนบ้างวะเนี่ย